รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ยเสียเงินอยู่ไสไปให้อีเหียนเรียนหนังสือเนาะ มันก็ว่าขี้ขลาดเหียนมันสิเรียนจบของเขาอยู่บ่ ตื่นมาเรียนและบ่เหียนเอ้ยเหียนตื่นมาเรียนและบ่เหียนเหียน เหียนตื่นไหมลูก เหียนเหียน เหียนเอ้ยเหียน เหียน ตื่นแล้วบ่ลูกเหียน อีเหียน เหียน ลูกแม่ไปโรงเรียนลูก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  ลูกค่ะแม่ ลูกลูกไอ้ลูกลูกลูกคืน นอนกินบ้านกินเมืองยังอยู่นี่เพื่อป้าป้าลูกลูกเก่าเขายังอยู่นี่ไปไปไปโรงเรียนมันสวยมันสวยลูกลูก
ว้าว
นี่ว่าจะเฝ้าอีหยังป้าป้าป้า ป้าลูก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  ไปลูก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 ไปหาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนลูกลูกลูก
ข่อยบ่อาบ
อาบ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 เบิ้งเบิ้งสิอาบให้นี่ อาบอาบให้แม่อาบให้แม่
บ่อาบข่อยบ่อยากอาบ
ไม่อาบกับซุปเอาเลยนี่ซุปเอาซุปเอาซุปเอา
ข่อยบ่อาบ
บ่อาบกับซุปเอาเลยก็ต้องอาบน้ำนี่ ป้าป้าป้าแล้วเราไปโรงเรียนสวยแล้วอุ้ยหมูเขาเขาแถวเงินแล้วไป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 
อีแม่ข่อยขี้คร้านข่อยบ่อยากไป
โอ้ยกี่ขันยังไงไม่กี่ขันนี่ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ข่อยบ่อยากเรียน
โรงเรียนสิไปเฮ็ดอีหยัง
เลี้ยงควาย สวัสดีค่ะครู
ว่าเห็นไหมน่าจะไปถ่ายฝั่งนี้เห็น
เรียนนะ
ค่ะ ไปโรงเรียนอะไรยังคือบ่อยากไปโรงเรียนเหือ
หนูไม่อยากไป
ไปโรงเรียนมึงสิไปเฮ็ดหยังไปโรงเรียนแม่
อีแม่ข่อยบ่อยากเรียนข่อยอยากเมื่อเฮียนข่อยบ่อยากเรียนกับพ่อ
มึงสิเป็นหยังมึงคือสิบ่อยากเรียนไปโรงเรียน
ข่อยบ่อยากเรียนข่อยขี้คร้าน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณแม่
ฝากอีเหียแม่นบ่อยากไปโรงเรียน
ทำไมล่ะคะมาเรียน
ครูขาหนูบ่อยากเรียนหนูเรียนบ่เข้าใจมันยากเรียนหนังสือน่ะเลี้ยงกล้วยอยู่บ้านมันสบายกว่า
ถ้าเราเรียนเราก็มีความรู้นะคะ เพื่อนก็ตั้งเยอะมามาเรียนด้วยกัน
เห็นบอกครูบอกเขาท่านั่นไปไปไปโรงเรียน
อีแม่หนูอยากกลับ
ตามไปหยังไปไปโรงเรียน
เข้าเรียนปะปะ
เรียนอย่างหรอ
ไปไป
คณิตคาบแรกมื้อนี้เราเรียนคณิต โอ้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สวัส
วัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กัน นักเรียนตอบครูได้ไหมว่า สามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
ตอบได้ค่ะ
เท่าไหร่คะ
เท่ากับห้าค่ะคุณครู
เก่งมากเลย แล้ว คูณหารล่ะคะ ทำได้หรือยัง
ทำได้ค่ะ
ห้า คูณสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
เก่งมากเลย งั้น ลองเอางานเก่าที่ครูสั่งไปขึ้นมาดูสิคะว่าทำกันถึงไหนแล้ว หนูเงียนตื่นตื่น ทำไมนอนหลับล่ะคะ งานที่ครูสั่งเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จใช่ไหม แล้วที่ครูสอนไปอ่ะทำได้ไหมที่นอนหลับอ่ะ งั้นสามคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ ตอบไม่ได้ใช่ไหม ทำไมถึงตอบไม่ได้ล่ะ งั้นออกไปยืนหน้าห้องเลย ยืนกระต่ายขาเดียว จนกว่าจะหมดเวลา
ครูถามก็ตอบบ่ได้
เออ
เออ
แท้
เออ
ง่ายๆหนึ่ง
แม่นง่ายๆหนึ่งมันก็ตอบบ่ได้แหม
บ่ตั้งใจเรียน
สิล่ะยามเรียนก็มีแต่มานอน
ครูสอนตั้งใจแน่
เออ
อีปึก
อีปึก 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 อีปึก
คุณอีปึก ชื่อจริงเด็กหญิงบัวสี ชื่อเล่นเขาเอิ้นอีเฮียน ที่โลประจำห้องเรียน เพื่อนเพื่อนเอิ้นว่าอีปึก คุณครูก็เอื้อมระอา ขี้มูกขี้ตาย้ำยาผมเผาหลักรกรุงรัง ต้นคอมีแต่ขี้ไข่ ปึกได้ปึกดีปึก ปึกซึกละซื่อบื้อกว่าเขา
โอ้ยคิดฮอดอีเหียนเด้ยามใดมันสิมาหาแม่นี่หายหน้าหายตาไปหลายปีแล้วเด้ โอ้ยคิดฮอดมันเด้
หมามีหมามี
ห่วยผู้ใดล่ะนี่
อ้าวเห็นนี่ไงจำไม่ได้เหรอคะ
เหียนนี่สบอกโอ้ยลูกแม่ เอามาแล้วผู้ใดล่ะนี่
อ๋อนี่แฟนใหม่หนูค่ะ
ผู้ใดล่ะชื่อหยัง
จอนนี่จอนนี่
จอห์นนี่ Yes จอห์นนี่ จอห์นนี่เอา เอาสวัสดีลูกลูก ไปจังไหนมาจังไหนล่ะลูกหลา
เออคือว่าหนูจะกลับมางานเลี้ยงรุ่นโรงเรียนนะคะตอนเย็นนี้
เลี้ยงรุ่น
ค่ะ
ป้าป้าป้าเขาเฮียนก่อนก็แสนมาเมื่อยเมื่อยป้าป้าป้า โอ้ยจะมันคิดหอดหลายป้าป้าป้า
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีสักคนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ และรู้ว่าเธอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลแม่นเบอร์อีเหียนอยู่บ่นี่
ค่ะ
อีเหียนอีเหียนตอนนี้แม่มึงป่วยหนักแหม
ฮะอีลีติ
เออ
อ่าเดี๋ยวหนูสิบินกลับเด้อสนะ
เออมาเร็วๆเด้อแล้วป่วยแห้งป่วยหนักขนาด
จ้าจ้า
ถ่ายใหม่ไหม
แม่ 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 ตื่น ตื่นแม่ เป็นจังไดดีขึ้นหรือยัง เธอเป็นจังได ไหวบ่
ไหวอยู่ลูก
แม่ หนูขอโทษ หนูสิกลับมาอยู่บ้าน หนูสิบ่ไปไส
ดีแล้วล่ะลูกอยู่บ่อยู่อยู่ไสก็บ่ดีคืออยู่บ้านเฮา
หนูสิกลับมาอยู่กับแม่ หนูบ่ไปไสอีกแล้ว หนูขอโทษ
แม่ฮักหนูเด้อ
หนูก็ฮักแม่คือกัน หนูขอโทษ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน